สบายดีพี่น้องเบิดสุกูสุคน มื้อนี้ก็สิเตรียมตัวไป พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ถาข้อ ก่อนสิไปเฮาก็สิมาเนาะยังถาน้องนุ่ง กับเขาแม่เฒ่าหนอกแม่เฒ่าน้อยบ่าวหลังบ่าวโตดก็สิมาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ขี่รถ แม่นางใหญ่ไปเนาะ ไป ถาข้อ ตอนนี้เฮาก็ยังบ่มีหยังพี่น้องเฮาก็สิมาตาบถังเด้อพี่น้องเด้อ ถังมันแตก เราสิมาตาบเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ผลหรือบ่เพราะว่า ถังหัวที่เราใส่ล้างถ้วยล้างบวงมันหัว นี่พี่น้องตาบกะละมังหวังนี่พี่น้อง แตกทั้งสองอัน ซื้อก็หลายพี่น้อง ซื้อก็แพงบ่อยากซื้อใหม่แล้วมันพอตาบได้ก็ตาบไปก่อนนะพี่น้องนะ หัวสองบอนพี่น้อง
พอหน้า
สบายดี เอฟ ซี ลูกละ
สวัสดีจ้าพี่น้องอีพ่อหน้าทำอย่างไร
พอสิตาบทางลูก สิเตรียมตัวไปไสนี่ฮะฮะไปบ่
เตรียมตัวไปหลินน้ำ
ถาข้อ เตรียมตัวไปถาข้อเด้อพี่น้องเด้อ
ทาข้อทาข้อเท ไปหลินทาข้อ
สองบอนเนาะ
ไปเป็นยังไง
บอนนี้แล้วก็หั่นพี่น้อง อุปกรณ์เราก็มีนี่พี่น้องเอ้ยมีกาว แล้วก็แนว ไขควงกาวแล้วก็ท่อ พี วี ซี เนาะสิมาคัดเอาอันนี้มันพี่น้อง คัดเอาใยมันเนาะคัดเอาเห็ดเป็นเป็นผงผงผงแล้วก็สิมาผสมกับกาวจอดบ่ฮู้ว่าสิได้ผลหรือบ่เนาะ เฮาก็สิมาเฮ็ดเลยพี่น้องบัดนี้ คัดดูพี่น้อง คัดเอาใยมัน ขี้ดินนี่กันเนาะ มันก็สิได้ผลหรือบ่พี่น้อง ลุ้นไปนำกันเนาะ ครับมันอยู่ก็ถือว่าได้ผลเนาะ แต่สูตรนี้ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อพี่น้องเอ้ย มันกาวพี่น้อง กาวที่เราจอดท่อแหละ
เออ เอาให้โตสี่ร้อย ร้อยหนึ่งเอาให้เขา
สมลงเบิ่งพี่น้อง
ฝากให้โต ฝากโตอันฝากอันใส่รถมาให้เอื้อยนั่น เอฟซีเอาให้เจ้าแล้ว
พี่น้องจุดมันแตกร้าว
คือประวันบ่ อ่ะวันนั้นก็บ่ได้
ขัดเลยเด้อพี่น้อง
เออ มันมีเครื่องอีกกล่อง
มาแปะใส่ พี่น้อง นี่ก็เป็นด้านในเด้อ ทาเลยพี่น้อง ส่วนนี้คือการคัดกันพี่น้อง ทาแล้วมึง ว่าซ้ำมัน ซื้อใหม่นะพี่น้อง พอเราเฮ็ดไปได้ก็เฮ็ดไปลองเบิ่ง ถ้าใช้ได้ผลก็ถือว่าผ่าน เราสิมาตากแห้งแล้วเบิ่งก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็ตากแดดเลยพี่น้องเอ้ย ตากแดด แล้วสิมาเป่งน้ำใส่เด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิ ได้ผลหรือบ่ได้เนาะ บ่ซื้อใหม่ก็แพงพี่น้องคันหน่วยใหญ่ๆมันก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท ตัวนั้นก็ประมาณ ห้าสิบบาทประมาณนี้แหละ อ่ะติดตามมานำกัน ตอนนี้ก็ผ่านไปสามนาทีเลยพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
เราสิมาเบิ่งอันนั้นเลยเด้อ
อืม
อันน่ะกระทังเฮาพี่น้องกำลังกลับมาสิ สิเตรียมไปเลยเนาะ อ่ะขี่รถใหญ่รถสาวแปลงไปอันนี้ก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย สิมาถอกน้ำใส่บัดนี้ บัดนี้ก็เปิดน้ำใส่เลยพี่น้องเด้อ โอ้ว่าสิหัวหรือบ่หัวเนาะ
อ่ามีบ่น่ามีแต่เล็บนี่โอ้เนาะ มันยังสิปาด โอ้ตา รักยังมา
โอ้ ได้ผลได้พี่น้องบ่หัว ได้ผลพี่น้อง บ่หัวพี่น้อง
พอถอดแล้วก็จอดวะ
เออ เออ ได้ผลดีพี่น้องเอ้ย บ่หัวเนาะบัดนี้เราก็สิมาทดลองซ้ำที่สองพี่น้อง คอยถอกเด้อ กาวยังบ่แห้งครับ
ก็
ถอกจนเต็มรถ
เอา ก็มันกายเลยนะ พอใจแล้ว
ใช้วังแดงหัว
พอ
ได้วังได้
ตัวนี้บ่ออก
เอาแล้ว เว้ยน้องหัวแล้วพี่น้อง เออ
บัวอยู่วะ บัวสามที่หนึ่งบัว
บ่หัวพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ก็ได้ผลพี่น้อง พอดีแหละแซ่ถ้วยแซ่บวง แต่ก็อยากซื้อมาหนึ่งเพราะว่ากาวบ่แห้งเนาะ แต่ก็ได้ผลรอยได้ผลพี่น้อง เอาก็สิมายากาวเพิ่มอีก ตัวใหญ่นี่บ่หัวเลยพี่น้องเอ้ย บ่หัวเลย
เฮ็ดหยังเฮ้ยนั่น
ตัวใหญ่ ได้ผลดี
เจ้าสิเฮ็ดหยังเฮ้ยนี่
ทากาวพี่น้องเอ้ย ทายางบ่หัว ตัวมันยังเฮาเก็บไปแกะมันบางใดบางหนึ่ง ก็เลยอยากซึมๆหน่อยหนึ่ง พอดีเฮาสิทาหนาๆซะ
เจ้ายาคันซามบ่เนี่ยคันซามใหญ่เด้อจ้ะ
เออ ยาแล้วตัวนั้นบ่หัวเลยตัวนี้ ข้าวใจฮ้อนพอพี่น้องข้าวสองน้ำใส่ กับข้าวแกะมันมากิน ทากาว
แค่ได้แค่ก้าวออก
บ่เยอะ มันมันแห้งแล้วบ่แห้งบ่ออก ก็ลองแกะดูกิน
จะคือเอามือจุบนั่นนั่นมันก็ติดมือเลย
อย่ามันนิ้วเดียวล้างสบายอยู่ ไปตากแห้งให้มันแห้งครับพี่น้องแล้วมาใส่เบิ่ง ตากแห้งอีพี่น้องน้อยหนึ่งกินนี่ เข้ามาเบิ่งอีพี่น้อง ตัวนี้สิบ่หัวเลยเด้อ อืมบ่เปียกเลยพี่น้อง ถือว่า ได้เรื่องอยู่ บ่ต้องไปเสียเงินซื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยพี่น้องสามล้าน ถ้วยล้างจานแช่น้ำแช่บัว คลิปนี้ก็ สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิ เฮ็ด คลิปให้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเบิ่งตาบซ้ำอ่ะ เจอกันไปลิ้นทาข้อเด้อพี่น้องบ๊ายบายพี่